You are hearing what we share on Soundmary Book TU สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ใน EP ที่ 259 นี้พบกับหนังสือภาพที่จะทำให้คุณเข้าใจความหมายของมิตรภาพ และคุณค่าที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาค่ะ อีกไม่กี่วันเดือนกรกฎาคมก็จะหมดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังรู้หรือไม่ว่าวันที่ 30 กรกฎาคม เป็นวันมิตรภาพสากลด้วยนะคะ ถือเป็นวันที่มีขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองแก่ทุกมิตรภาพอันงดงามที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ค่ะ เรื่องที่เราหยิบมารีวิวก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับมิตรภาพที่อบอุ่นและก็สวยงามเช่นกัน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญเข้าสู่โลกจินตนาการอันพร่างพราวไปด้วยกันเลยค่ะ ปูเปล มนุษย์ขยะแห่งเมืองปล่องควัน เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเมืองเมืองหนึ่งค่ะที่เดินล้อมรอบด้วยหน้าผาสูง แล้วก็เต็มไปด้วยปล่องไฟที่ส่งควันลอยปกคลุมเหนือท้องฟ้าตลอดเวลา เรียกได้ว่าเมืองแห่งนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงค่ะ ผู้คนที่นี่จึงไม่เคยเห็นท้องฟ้าที่สดใส หรือว่าราตรีที่เต็มไปด้วยแสงดาว โอ้โห แค่คิดตามก็รู้สึกอึดอัดแล้วนะคะ คงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยมลพิษแน่ๆ แล้วพวกสิ่งมีชีวิตหรือว่าสภาพปอดของชาวเมืองเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ำคืนหนึ่งที่ควันเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าควันไล่ผีของเทศกาลฮาโลวีน ในขณะที่พนักงานส่งของกำลังปฏิบัติหน้าที่ของตนบนท้องฟ้า เขาเกิดสูดควันเข้าไปจนสำลัก ทำให้เผลอทำพัสดุหัวใจที่ยังเต้นอยู่หล่นลงมาบนกองขยะในเมืองปล่องไฟ มันได้รวมร่างเข้ากับกองขยะบริเวณนั้น ก่อตัวเป็นรูปร่าง และแล้วมนุษย์ขยะจึงได้ถือกำเนิดขึ้นค่ะ สักพักเขาก็เดินตามเสียงระฆังเข้ามาในเมือง แต่ผู้คนที่พบเจอต่างก็พากันรังเกียจเนื้อตัวเหม็นสกปรกของเขา ยกเว้นเด็กชายทำความสะอาดปล่องไฟที่ชื่อว่าลูบิชี เขาเดินมาทักทายมนุษย์ขยะอย่างเป็นมิตร แล้วก็ได้ตั้งชื่อให้ว่าปูเปล ทั้งสองพอได้ใช้เวลาด้วยกันก็เข้ากันได้ดีมากนะคะ ลูบิชีจึงนัดเล่นกับปูเปเรื่อยๆ อีกทั้งยังอาสาล้างตัวให้ กลิ่นของเขาเลยจางลงนิดนึง แต่วันต่อไปก็กลับมาเหม็นเหมือนเดิมค่ะ ลูบิชีอาศัยอยู่กับแม่สองคน ด้วยความที่เขากำพร้าพ่อ เลยต้องออกมาทำงานช่วยหาเลี้ยงครอบครัว วันหนึ่งเขาก็พาปูเปไปชมวิวบนปล่องไฟ บนนั้นสูงแล้วก็ลมแรงมาก ลูบิชีเล่าว่าเคยทำจี้เงินที่ใส่รูปถ่ายพ่อหล่นหายไปในคลองน้ำครามด้านล่างด้วย พ่อของเขาเคยมาเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยที่ออกทะเลไปไกลโพ้น เหนือควันขึ้นไปมีก้อนหินส่องแสงได้ที่เรียกว่าดาวอยู่ แต่คนในเมืองไม่มีใครเชื่อพ่อสักคน และเขาก็ตายจากไปทั้งที่ยังโดนกล่าวหาว่าเป็นคนโกหกค่ะ อยู่มาวันหนึ่งปูเปโดนกลุ่มคนในเมืองกลั่นแกล้งจนอะไหล่ที่หูหลุดไปหนึ่งข้าง ซึ่งทำให้เขาสูญเสียการได้ยินไปด้วย ในขณะที่อีกด้าน ลูบิชีก็โดนกลุ่มเด็กในเมืองกดดันให้เลิกยุ่งกับมนุษย์ขยะ เมื่อทั้งคู่ได้เจอกัน ลูบิชีจึงบอกกับปูเปว่า ฉันคงเจอนายอีกไม่ได้แล้วล่ะ ฉันจะไม่เล่นกับนายอีกแล้ว หลังจากนั้นมาทั้งสองคนก็ไม่ได้พบกันอีกค่ะ พอปูเปไม่ได้มาเล่นกับลูบิชีแล้ว ก็ไม่เคยล้างตัวจนเนื้อตัวมอมแมม ส่งกลิ่นเหม็นยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องมาติดตามต่อกันในเล่มนะคะ บรรณารักษ์ขอบอกไว้สักนิดค่ะว่าเนื้อหาต่อจากนี้น่าประทับใจแล้วก็เกินคาดมากเลยค่ะ สรุปแล้วเรื่องนี้ก็เป็นการถ่ายทอดความฝันและก็ความเชื่อมั่นของตัวละคร ที่มีต่อเรื่องเล่าแล้วก็พวกเขาก็พยายามพิสูจน์มันด้วยสายตาของตัวเอง เราจะเห็นประเด็นที่เด่นๆ2เรื่องค่ะ คือการตัดสินใจและผลักไสคนที่รูปลักษณ์ภายนอก และการถูกทำให้โดดเดี่ยวเพียงเพราะเชื่อในสิ่งที่ต่างจากผู้อื่น สำหรับพฤติกรรมแบบนี้บรรณารักษ์มองว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม จึงพยายามจะทำตัวให้กลมกลืนเพื่อให้สังคมยอมรับเข้ากลุ่ม ทั้งวิถีชีวิต รูปลักษณ์ หรือแม้แต่ความเชื่อ คนที่แตกต่างออกไปจะถูกมองว่าแปลกแยก จนกลายเป็นแกะดำในที่สุด พวกเขาเหล่านี้จึงต้องพยายามพิสูจน์ถึงตัวตนและก็ความเชื่อของตัวเองค่ะ แต่ความเชื่อบางอย่างที่ดูเป็นไปไม่ได้ก็นำไปสู่ความก้าวหน้าใหม่ๆนะคะ อย่างนิโคลัสโคเปอร์นิคัสที่มาล้างความเชื่อว่าโลกแบน สองพี่น้องตระกูลไรท์ที่มีความมุ่งมั่นสร้างยานพาหนะให้มนุษย์บินได้ หรือแม้แต่งานศิลปะแนวใหม่ๆที่ได้รับการยอมรับหลังศิลปินผู้สร้างล่วงลับไปแล้ว เพราะงั้นแล้วนะคะเหล่าผู้ฟังนักฝันทุกท่าน หากท่านยังมีความฝันอยู่จงเชื่อมั่นให้ถึงที่สุด แม้จะเหลือเพียงคนเดียวก็ตามค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับหนังสือเรื่องปูเปล์ มนุษย์ขยะแห่งเมืองปล่องควัน ภาพและเรื่องโดยคุณนิชิโนะ ฮากิฮิโร่ นักแสดงตลกชื่อดังจากคู่ดูโอคิงคองที่มีอีกบทบาทเป็นนักเขียนและก็นักวาดฝีมือดีค่ะ มีผลงานเขียนตีพิมพ์มาแล้วมากมายเลยค่ะ เช่นหนังสือภาพโรงภาพยนตร์ฟ้าประดับดาว นวนิยายเรื่อง Good Commercial และหนังสือประเภทสารคดีนิชิโนะผู้ถูกรังเกียจไปเยือนนิวยอร์กเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ผลงานภาพวาดของเขาเคยจัดแสดงนิทรรศการมาแล้วในโตเกียว ปารีส แล้วก็กรุงเทพด้วยนะคะ ความสามารถของเขาน่าจะกลายมาเป็นแรงบันดาลใจของคนที่อยากเป็นศิลปิน ควบคู่กับการทำงานประจำด้วยแน่ๆค่ะ ส่วนผู้แปลเป็นภาษาไทยนะคะ คือคุณภัทรสร คูพิพัฒน์ เล่มนี้ผู้แต่งใช้เวลารังสรรค์นานถึง 4 ปี ร่วมกับศิลปินกว่าอีก 30 ท่าน ความดีงามของเล่มนี้คือมันมีลักษณะเหมือนนิทานที่เป็นภาพสี2ภาษา ไทยแล้วก็อังกฤษด้วยค่ะ นอกจากอ่านเพลินแล้วยังได้ฝึกภาษาด้วย ภาพประกอบก็สวยงามมากๆ แล้วก็มีหน้าหนึ่งที่เปิดมาแล้วทำเราอ้าปากค้างไปเลยค่ะ จริงๆ เรื่องนี้ก็มีเวอร์ชันอนิเมะด้วยนะคะ ฉายที่ไทยไปเมื่อ 2023 ที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างอ่านเล่มนี้จะฟังเพลงประกอบเพราะๆในช่อง YouTube ปูเปล of Chimney Town คลอไปด้วยก็ช่วยเพิ่มอรรถรสได้ดีค่ะ ส่วนช่องทางรับชมแอนิเมชันบรรลักษ์ยังไม่เห็นมีลงในสตรีมมิ่งเจ้าไหนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆทราบแหล่งดูแบบถูกลิขสิทธิ์ก็เม้นบอกกันใต้คลิปได้เลยนะคะ ย้ำรายละเอียดหนังสืออีกครั้งค่ะ ปูเปลมนุษย์ขยะแห่งเมืองปล่องควัน เลขหมู่ ยนนหนู626ออ่าง73พสำเภา63 2564 พร้อมให้บริการแล้วที่หอสมุดป่วยอึ้งภากร สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ